ถึงแม้เราคาดการณ์ว่าวันที่ สามสิบ เนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ย
วันพรุ่งนี้ค่ะ
ฝนน่าจะเบาบางลงไปบ้าง ก็คืออาจจะเหลืออยู่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างอย่างเช่นยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีฝนหนักมากเกิดขึ้นได้อยู่ สาม จังหวัดนะครับ แต่ว่าในส่วนของจังหวัดพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราชอาจจะมีฝนปานกลางหรือฝนหนักบางจุดเกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าความหนักหน่วงเนี่ยจะเริ่มลดลงไปละ
ลดลงมากกว่าที่ผ่านมานะคะ
ลดลงไปแล้ว แต่ที่เรายังกังวลก็คือว่าจากระยะฝนที่ตกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะ
ค่ะ
ใครจะทราบว่าบางช่วงที่ฝนผ่านมาเนี่ยจากการวัดปริมาณฝนของฝนอำเภอของเราเอง หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
ในสถานีหลักของเราเนี่ยมีปริมาณฝนซึ่งมากกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย มิล ในบางจุดมากกว่า
มากจริงๆค่ะ
ห้าร้อย มิล นะครับเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าสภาพอากาศในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความเปลี่ยนแปลงฝนเนี่ยอาจจะตกบางจุดบางพื้นที่ที่หนักแล้วก็ตกแช่ตกนานอันนี้ก็ตกอย่างอย่างสถานการณ์อย่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก เป็นต้นมาเนี่ยปรากฏว่าฝนในภาคใต้เนี่ยเราตกอย่างต่อเนื่องหนักเบาสลับกันแต่ตกได้ทั้งวัน
ค่ะ ไม่หยุดเลยนะคะบางท่าน
ไม่หยุดเลยนะฝนไม่ขาดเม็ด
รายงานเข้ามาบอกว่าไม่เห็นพระอาทิตย์เลย
นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นสถานการณ์ซึ่งซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงใน
ครึ้มทั้งวัน ค่ะ
ในปีนี้นะครับ